สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์ดีพามาชม วิธีกันหน้านะครับ กันหน้าแบบไหนให้ลูกค้า สบายหน้าสบายใจนะครับ กันแบบไหนให้ลูกค้าไม่เจ็บนะครับ ทำมือเบาๆนะครับอาจารย์ดีใช้แป้งทานะครับ ทำมือนิ่งๆนะครับ เวลาเราวางใบมีดนะครับ กันไปตรงไหนใช้นิ้วลูบตามนะครับกันทุกตารางนิ้วนะครับ กันหน้าผาก กันคิ้ว กันเปลือกตา กันจมูกนะครับ กันแก้มนะครับ กันทุกที่นะครับ ทุกตารางนิ้วในหน้าลูกค้านะครับ ใต้คาง ใบหูนะครับ กันหมดเลยนะครับ ใต้ใบหู ใบหูนะครับ ดูตามในคลิปได้เลยนะครับ อาจารย์ดีทำให้ดูช้าๆนะครับ ทำให้ดูละเอียดนะครับ ทำมือเบาๆนะครับ กันขึ้นกันลงนะครับ กันแล้วก็ปลายนิ้วลูบตามนะครับ วางมือเบาๆนะครับ เปลี่ยนใบมีดโกนใหม่ให้ลูกค้าด้วยนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับ กันทุกที่นะครับ ยืนให้ถนัดนะครับ ตำแหน่งการยืนสำคัญนะครับ กันขึ้นกันลงนะครับ มุมใบมีดจะมีด้านหน้าด้านหลังนะครับ อย่าเอามุมใบมีดไปจิกนะครับ อย่ามุมใบมีดไปกดนะครับ ลูกค้าจะเจ็บนะครับ ทำมือเบาๆนิ่งๆนะครับ ค่อยๆวางใบมีดเบาๆ จับผิวหนังให้ตึงนะครับ อาจารย์ดีถนัดมือขวานะครับ มือซ้ายจะอยู่หลังใบมีดโกนนะครับ สังเกตดูนะครับ มือซ้ายมือขวานะครับ จับผิวหนังให้ตึงนะครับ เวลาเราจะโกนจะกันนะครับ ช่วงใบหูเหมือนกันนะครับ ทุกที่นะครับ จับใบมีดโกนให้ถนัด ตำแหน่งการยืนยืนให้ถนัดนะครับ เวลาจะจะกันจะโกนนะครับ ถ้าไม่ถนัดจะเพิ่งไปลงใบมีดนะครับ กันแบบนี้จะสะอาดนะครับ ทุกที่นะครับ กันขึ้นกันลง ใช้นิ้วลูบตามนะครับ ตรงไหนที่เรากันไปนะครับ จะทำให้ไม่แสบนะครับ สุดท้ายเราก็จะเช็ดผ้าเย็นให้ลูกค้านะครับ เช็ด ให้สะอาดทุกที่ที่โดนใบมีดโกนนะครับ หลังจากที่เราโกนเสร็จนะครับ สุดท้ายจะมาจบที่จุดนี้นะครับ กันเปลือกตาเช็คซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ กันจมูกนะครับ ปลายจมูกบนจมูกนะครับ ช่วงหนวดนะครับ เท่านี้ก็จบแล้วนะครับ เทคนิคการกันหน้านะครับ แบบมืออาชีพนะครับ อาจารย์วันดีจะทำสิ่งไหนที่อาจารย์วันดีถนัดนะครับ มาลงทิ้งไว้ให้ชมนะครับ กันแบบนี้ลูกค้าจะสบายหน้านะครับ จะรู้สึกสบายหน้าเบาหน้าโล่งหน้านะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจให้อาจารย์วันดีนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ